สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวราหูค่ะ ที่กลุ่มร่วมกันอยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ถึง 17 ตุลาคม 2566 หรือว่า 6 เดือนโดยประมาณนะคะ ดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามานี้ไม่ได้อยู่แต่เพียงลำพังค่ะ ฉะนั้นอิทธิพลของดาวที่กุมร่วมกับดาวบาปเคราะห์อย่างราหู ย่อมที่จะมีอิทธิพลกับแต่ละลัคนาราศีนะคะ แล้วก็หลังจากที่ดาวราหูย้ายออกไป ดาวพฤหัสก็จะให้ผลที่แตกต่างออกไปจากตอนนี้ด้วยค่ะ คุณลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าคุณต้องอยู่แบบมีเพื่อนร่วมห้อง กับอยู่ในห้องคนเดียว อิสระในการทำสิ่งต่างๆ ก็ย่อมที่จะแตกต่างกันค่ะ ดาวพฤหัสก็เช่นกันค่ะ ตอนนี้อยู่กับราหูนะคะ ก็เหมือนว่ามีเพื่อนร่วมห้อง เพื่อนจะนิสัยดีหรือว่าไม่ดียังไงก็ย่อมมีผลกับเราแน่นอน และราหูก็เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างจะเกเรเอาเรื่องพอสมควรค่ะ เขาไม่เอาใครเลยนะคะ นอกจากดาวเสาร์ ดีที่ว่ายังเกรงใจพระพฤหัส ฉะนั้นการพยากรณ์ของเราก็จะเหมือนกับว่า ฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายร้ายตีคู่ไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ ไม่มีใครที่จะเจอแต่เรื่องที่ดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวแน่นอน ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ แล้วก็ดาวอีกสองดวงนะคะ ที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ คือมฤตยูแล้วก็ดาวเสาร์ ในที่นี้มฤตยูอยู่ถึง 7 ปี แล้วก็ดาวเสาร์อยู่ถึง 2 ปีครึ่งโดยประมาณ จำเป็นที่จะต้องเอาเขาเข้ามาพิจารณาด้วยค่ะ เพราะว่าดาวสองดวงนี้มีอิทธิพลยาวนานมากกว่าราหูแล้วก็พระพฤหัสอีกนะคะ ให้คุณเห็นภาพกว้างๆไว้ก่อน เรื่องที่ดีคุณจะได้รีบทำรีบไปปรับใช้ หรือว่าส่วนเรื่องที่เสียคุณจะได้ทราบค่ะ ว่าเมื่อไหร่มันจะจบสิ้นหรือว่าเบาบางลงได้บ้าง เริ่มต้นที่ตำแหน่งของดาวกันก่อนเลยนะคะ ว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีมากน้อยแค่ไหน ที่คุณเห็นชื่อภพเรือนเป็นสีแดงเข้ม อริ มรณะ แล้วก็วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นเมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ทั้งราหูและก็พระพฤหัสกุมลัคนาอยู่ในภพตนุ แน่นอนค่ะคุณไม่มีดาวอยู่ในภพเรือนที่เสีย เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยคุณภาพของดาว และสิ่งที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะทราบเกี่ยวกับดาวพระพฤหัส คือเป็นดาวคราดของราศีเมษ พฤษภ และก็สิงห์ สัญลักษณ์ของราศีคือสัตว์สี่เท้าค่ะ เรียกว่าปัสสาวะคาชีโว หมายความว่าเมื่อใดที่ดาวพระพฤหัสเข้ามากุมลัคนานะคะ ใน3ราศีนี้ แล้วบังเอิญว่าปีนั้นทักษาจรของดาวเป็นกาลกินี นั่นคือเป็นช่วงที่ดวงตกแบบสุดๆเลยค่ะ ของคนคนนั้นในรอบ10ปี ถือว่าร้ายแรงมากนะคะ ซึ่งปีนี้ดาวกุมลัคนาราศีเมษพอดี ส่วนใครที่ทักษาจรไม่ใช่เป็นกาลกินีก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ คุณจะได้รับอานิสงส์ในด้านที่ดี ให้คุณทราบข้อมูลตรงนี้ไว้นะคะ เผื่อว่าใครพอที่จะรู้วิธีการหาทักษาจรด้วยตัวคุณเองได้ ถึงแม้ว่าจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็หันไปตั้งรับให้ดีค่ะ ฉะนั้นการพยากรณ์ภาพรวม ทิศทางเราจะไปตามความหมายของดาวปกตินะคะ คุณฟังแล้วลองไปสังเกตตัวเองดูได้ค่ะ ว่าทิศทางไปทางไหน ถ้าออกไปในทางร้ายก็แปลว่ามีเรื่องของทักษะที่ไม่ส่งเสริมเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ดาวพระพฤหัสเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหน ก็มักที่จะให้อานิสงส์ที่ดี ขอให้พวกคุณได้รับในด้านที่ดีๆไปกันค่ะ เริ่มต้นจากดาวที่มีอิทธิพลยาวนานที่สุดกันก่อนค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวบ่งชี้ทิศทางความเป็นไปของคุณนะคะ จากนี้ไปจนถึงปี 2572 นั่นคือดาวมฤตยูที่อยู่ในภพกดุมภะ การเงินของคุณค่ะ มฤตยูเดิมในพื้นดวงกำเนิดอยู่ในตำแหน่งไหนก็มีความสำคัญนะคะ สามารถที่จะให้คุณหรือว่าลดทอนคุณความดีของดาวได้ด้วยเช่นกัน มฤตยูเป็นดาวแห่งนักปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง ความก้าวล้ำทันสมัย ในภพเรือนนี้นะคะ คือเศรษฐกิจการเงิน รายรับรายจ่าย ความฟุ่มเฟือยต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ฐานะทางการเงินของคุณ เป็นเรื่องของการทำมาหาได้ โชคลาภทางการเงินที่มักจะขึ้นขึ้นลงลง อย่าไปเอาแน่เอานอนหรือว่าคาดหวังอะไรมากกับดาวมฤตยู ถ้าไปสัมพันธ์หรือว่ากุมร่วมกับดาวศุภเคราะห์ก็อาจจะมีความโชคดีค่ะ มีลาภลอย เป็นบางช่วงบางจังหวะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์ที่ตั้งรับ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ส่งกำลังถึง ก็อาจจะให้ผลในทางตรงกันข้าม บางคนคุณอาจจะสามารถเห็นโอกาสช่องทางการหารายได้เพิ่ม หรือว่ามีอาชีพมากกว่าหนึ่งอย่าง ในภพกระดุมพระนะคะ เราจะเน้นไปในเรื่องของการต่อยอดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ทำให้มันเพิ่มพูนขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่เป็นการทำอะไรแบบเดิมๆแล้วการเงินของคุณจะเปลี่ยนแปลง อย่าลืมนะคะว่าอิทธิพลของดาวทุกดวงล้วนมีสองด้านเสมอ ถ้าเป็นในทางร้ายก็จะเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สิน สามารถที่จะเป็นหนี้ได้ทั้งที่เต็มใจแล้วก็ไม่เต็มใจ เป็นหนี้จากการกู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเป็นหนี้จากการเรื่องของธุรกิจการลงทุน ซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้ทั้งกำไรหรือว่าขาดทุน ที่ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เพราะว่ากำลังจะบอกว่าเราไม่สามารถเป็นผู้โชคดีกันได้ทุกคนค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เหมือนกัน คือการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ไปต่อกันที่ดาวเสาร์ค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะการงาน เข้าไปอยู่ในภพลาภะภพที่ 11 เป็นการโคจรครบรอบ 30 ปีนะคะ ที่กลับเข้ามาให้คุณกับลัคนาราศีเมษในตำแหน่งนี้ เป็นบ้านของพระราหูคู่มิตร ในทางโหราศาสตร์ถือว่าให้คุณค่ะ เป็นภพเรือนที่ดี ดาวใดที่มาสถิตจะให้น้ำหนักไปในทางที่ดีมากกว่าเสีย ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวบาปเคราะห์ก็ตาม ร้ายก็จะร้ายแบบทุกขลาภค่ะ ไม่ใช่ว่าร้ายอย่างเดียว บ่งบอกว่าอาชีพการงานกิจการของคุณ ถึงแม้ว่าจะมีความเหนื่อยหนักก็จริงนะคะ แต่มันจะมีความมั่นคงบางอย่างแฝงอยู่ในนั้น บางท่านค้นพบอาชีพใหม่ พบความสามารถหรือว่าความชำนาญพิเศษบางอย่าง ต่อยอดหรือว่าทำให้มีรายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำ สอดคล้องกับดาวมฤตยูในทางที่ดีค่ะสำหรับดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้ บางคนคุณถูกกดดันจากงานประจำจนต้องลาออกจากงาน แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าถูกบีบให้มาเจออาชีพใหม่หรือว่าอาชีพเสริมที่ทำเงินได้ดีกว่า หรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานสมัครงานทิ้งไว้นานแล้ว ไม่คิดว่าจะมีหวัง แต่ก็กลับได้เรียกการติดต่อให้ไปสัมภาษณ์ มีโอกาสที่จะได้งานดังที่ตั้งใจ การเลื่อนขั้นหรือว่าปรับตำแหน่ง ในบางคนคุณอาจจะทำมากกว่า1ตำแหน่งก็ได้ค่ะ และถ้าก่อนหน้านี้คุณพลาดโอกาสอะไรไป คุณจะสามารถได้โอกาสนั้นกลับมา ดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ บ้าน รถ ที่ดิน ถ้าคุณมีอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ เช่นว่าขายหรือว่าปล่อยให้เช่า แต่ว่าถ้ายังไม่มี 2 ปีครึ่งต่อจากนี้โดยประมาณค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต นี่คืออานิสงส์ในด้านที่ดีของดาวเสาร์ภพที่ 11 มาถึงภพตนุนะคะ ตัวตนของคุณ เริ่มกันที่ดาวราหูค่ะ ในตำแหน่งนี้ราหูแข็งแกร่งมาก ดาวใหญ่ๆที่อยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุ โดยเฉพาะถ้าอยู่ถูกธาตุนะคะ เวลาให้คุณเขาก็จะให้สูง เวลาให้โทษทุกข์ก็ให้หนักเช่นกัน ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะ ในด้านที่ดีก็เหมือนว่าโชคลาภวิ่งเข้าหาตัว แต่อย่างไรก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าเขาเป็นดาวบาปเคราะห์ จะมีหลายๆเรื่องค่ะที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด ราหูก็เหมือนกับความลุ่มหลงมัวเมา ความโลภ เกณฑ์ของการที่คุณจะตัดสินอะไรผิดพลาดในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ย่อมที่จะมีได้ เป็นไปได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน หรือว่าความรักความสัมพันธ์ มีเรื่องของการหลอกลวง รวมไปถึงการมีศัตรูลับหรือว่าผู้ไม่หวังดีก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ ระวังความเจ็บไข้ไม่สบายของผู้ใหญ่ในบ้าน การถูกหลอกใช้หรือว่ารู้ทั้งรู้ แต่ก็อยู่ในสถานะที่ต้องจำยอม สอดคล้องกับดาวมฤตยูในด้านลบ ในเรื่องของการลงทุน อย่าเพิ่งเสี่ยงทำอะไรในเรื่องที่คุณยังไม่รู้จริง หรือว่ายังมีข้อมูลไม่มากพอ ทำอะไรเพราะแค่ความไว้วางใจนะคะ เหตุผลนี้อันตรายมาก ราหูจะทำให้คุณหุนหันพลันแล่น ขาดความรอบคอบ เมื่อใดที่มีเรื่องของความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องราหูก็จะทำงานทันที ความได้เปรียบของคุณนะคะ คือจะเก่งในเรื่องของการแก้ปัญหา คุณจะมองเห็นแล้วก็ทำได้ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาในบางช่วงบางจังหวะค่ะ บางครั้งก็เป็นได้ทั้งในทางที่ดีแล้วก็ความมัวเมานะคะ ขึ้นอยู่กับทักษะจรของดาวด้วย แต่ว่าถ้าพระพฤหัสของคุณแข็งแกร่ง ก็จะสามารถช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือว่าจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ อีกทั้งราหูก็ยังหมายถึงต่างถิ่นต่างแดน ในบางคนนะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภจากแดนไกล หรือว่ามีรักทางไกล ช่วงนี้จะหาเงินคล่องหาเงินเก่งค่ะ ดาวต่อไปนะคะ ดาวพระพฤหัส เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะ หัวหน้าดาวดีออกจากมุมอับแล้วนะคะ มาทับลัคนา ได้มาตรฐานราชาโชคในรอบ 12 ปี เป็นดาวตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ ความเจริญ การศึกษาในระดับสูง ศาสนา สุขภาพ ความยุติธรรม การเดินทางไกล สำหรับลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวมีความเกี่ยวข้องกับภพเรือนสุภะและก็วินาศ อันดับแรกเลยคือเข้ามาช่วยประคับประคองคุณค่ะ ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาจากอิทธิพลของราหู ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีวิกฤตหรือว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่ เดี๋ยวคุณจะค่อยๆเจอหนทางการแก้ปัญหา เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงหลายๆอย่างให้กับชีวิต ความสำเร็จ ความมีชื่อเสียง แต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของแต่ละคนค่ะ แล้วก็ทักษะจรของดาวด้วย ถ้าคุณว่างงานรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานค่ะ การเลื่อนขั้นหรือว่าปรับตำแหน่ง ถ้าคุณถูกกลั่นแกล้งก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือ หรือว่าถ้าอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีความ ถ้าคุณบริสุทธิ์ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม สองภพเรือนนี้ยังให้ผลที่เหมือนกันอย่างหนึ่งค่ะ ตรงที่เป็นเรื่องของการต่างประเทศหรือว่านักท่องเที่ยว การงานของคุณจากที่ไม่ค่อยมีลูกค้าต่างชาติ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเข้ามามากขึ้น ยิ่งถ้าคุณทำการค้าการขายที่อยู่ในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยว ก็จะเห็นภาพชัดเจนค่ะ หรือแม้แต่สถานที่บริการต่างๆนะคะ ก็จะเริ่มมีลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการมากขึ้น และความหมายของดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะช่วงนี้คุณจับงานอะไรก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ไม่ยากค่ะ มีความทะเยอทะยานใฝ่รู้ที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูง จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดีค่ะ ฉะนั้นไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆที่จะเข้ามาในช่วง1ปีต่อจากนี้นะคะ จะเป็นการปูรากฐานสู่ความสำเร็จบางอย่างของพวกคุณ ไปสร้างโอกาสหรือว่าเรียนรู้ทักษะให้มันหลากหลายเข้าไว้ค่ะ อะไรก็ได้ที่คุณสามารถต่อยอดจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ โดยเฉพาะนะคะที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน นักท่องเที่ยว งานออนไลน์ งานที่ไม่มีหน้าร้าน งานกฎหมายทนายความ และยิ่งท่านใดนะคะที่ทักษาจรเป็นเดชเป็นศรีเป็นมนตรี คุณย่อมมีความสบายอกสบายใจมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้าช่วงนี้คุณมีความทุกข์หนัก ให้สันนิษฐานไว้ได้เลยนะคะว่า พระพฤหัสทักษาจรของคุณเป็นกาลกินี ทุกๆวันเกิดของเราทักษาจรจะเปลี่ยนค่ะ ฉะนั้นทุกท่านมีโอกาสที่จะได้รับทั้งอานิสงส์ที่ดีและก็ร้ายจากดาว และช่วงเดือนตุลาคมนะคะที่ดาวราหูเข้าราศีมีนภพวินาศ จะทำคลิปอัปเดตสถานการณ์ช่วงนั้นให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ รู้ไว้ก่อนนะคะว่าภพที่ 12 ภพวินาศสำหรับราหูถือว่าเป็นพินทุบาทหรือว่าดวงแตกอย่างหนึ่ง มีเรื่องที่คุณจะต้องเตรียมตั้งรับนะคะ และว่าถ้ามีแผนอะไรที่จะทำตอนปลายปี ก็ต้องกลับมาทบทวนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้ ให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับพวกคุณ วันที่ 29 สิงหาคมค่ะ ดาวพระพฤหัสจะเดินผิดปกติอีกครั้ง ยาวไปจนถึงสิ้นปี ถ้าเปรียบดาวพฤหัสเป็นนักบวชนะคะ ก็จะเข้าสู่หมวดจำศีลเลยค่ะ ทีนี้มีดาวพฤหัสก็จะเหมือนไม่มีนะคะ ยาวไปจนถึงสิ้นปี นึกภาพออกใช่ไหมคะว่าเราจะไม่มีดาวตัวช่วยกัน และของคุณราหูก็จะย้ายเข้าภพวินาศ เตรียมตั้งรับให้ดีค่ะ ฉะนั้นตอนนี้ทำอะไรได้รีบทำ มีโอกาสใดๆเข้ามาเก็บให้หมดเลยค่ะ เอาไว้ถ้าเห็นอะไรเพิ่มเติมแล้วจะรีบทำคลิปออกมาเตือนกัน คุณดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะวางแผนได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับลัคนาราศีเมษ เราจะช่วยคุณหาทักษาจรค่ะทำให้ลัคนาเมษเป็นหลักก่อน เพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระพฤหัสที่กุมลัคนาโดยตรง ขอข้อมูล 4 อย่างนะคะ วันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดที่ชัดเจน ชั่วโมงนาทีค่ะ จะได้เช็คลัคนาให้เลยทีเดียว ถ้าคุณอยากทราบนะคะ ส่งข้อมูลที่ว่ามานี้ใต้คลิปนี้ คอมเมนต์ของใครของคนนั้นนะคะ ขอความกรุณาอย่าไปคอมเมนต์ต่อจากข้อความของคนอื่น เพราะว่าเราจะหายากค่ะ ช่วยๆกัน จะพยายามทยอยตอบให้ได้มากที่สุดค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ ที่เป็นประโยชน์กับคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ